ก็เก็บเอาเลยจ้า เอาขาหนีบไว้เด้อจ้ะ สังเกต <laughs> คุณดอกแคที่อ้ายบ่แค แต่ดอกแคนี่น้องต้องเก็บจ้า ปล่อยไว้บ่ได้มันสิบานจ้า เก็บจังใดล่ะพี่น้องบัดนี้ มือเดียว อีกดอกหนึ่ง คุณนะเดี๋ยวคุณยายสิออกไปทางนอกหัวจ้ะ เพราะว่ามันง่าส่วนมากมันสิเบออกไปทางนอกหัวนะจ๊ะ ออกรั้วบ้านไปเลยจ้า ไปเก็บดอกแคกับคุณยายนะคะ มาเด้อผู้ใดอยากได้ดอกแคไปหนึ่ง คุณยายต้องได้จอบเบิ่งซุมื้อจ้ะว่าดอกแคพอดีเก็บหรือยัง ถ้าปล่อยไว้ สมมุติเห็นเพิ่นใหญ่แล้วแบบนี้นี่บ่เก็บก็บานไวแท้ใดพี่น้อง คุณยายบ่มักกินดอกแคบานเนาะจ้ะ ใหญ่ส่ำนี้ตอนเช้า ถ้าบ่เก็บตอนแลงมานี่บานเลยเลยจ้ะ ต้นแคต้นนี้สามปีแล้วเด้อจ้ะ เก็บดอกแคไปนึ่ง เสริมธาตุเหล็กให้ร่างกาย ผู้ใดเม็ดเลือดแดงน้อย กินดอกแคเด้อจ้ะ เสริมธาตุเหล็ก เยื่อสุดแขนเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นดอกแคนี่คุณยายตัดเพิ่นก็แตกง่าใหม่เนาะจ้ะ ก็เลยได้เก็บกินเรื่อยๆ ตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ
ซ้อนใหญ่ขนาดเลยจ้ะ ถ้าเก็บเช้าเก็บแลงเพิ่นก็สีดอกจุ่มๆเขาก็สิได้กินดอกจุ่มๆแซ่บๆถ้าปล่อยข้าม สมมุติว่าโอ้ยเห็นตอนเช้านี่บ่เก็บถ้ามาเก็บตอนแลงก็สิได้กินดอกบานเลยจ้ะ หลายเด้อพี่น้องนะ เพื่อนๆยังเยอะอยู่ แต่คุณยายสิเอาในไหนจังสิแขนจังสิถึงเนาะอันนี้ถึงอยู่จ้ะอันนี้ต่ำอยู่เก็บได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ได้ เอ้ย คุณยายมีไม้ขอด้วยค่ะ ตัวใดเพิ่นยาวๆคุณยายก็สิเกี่ยวเกี่ยวแบบนี้จ้ะ เกี่ยวลงมา ขาหนีบไว้จ้ะเพราะว่ามีสองมือ ดอกแคที่อายบ่แค มาเบิ่งวิธีเอาจ้ะ โน้มลงมาเลย ก็เก็บเอาเลยจ้า เอาขาหนีบไว้เด้อจ้ะ สังเกต <laughs> คุณยายมีแค่สองมือนะจ๊ะ ยังเหลืออีกง่านึงจ้ะนี่ขั้วใหญ่ๆเลย แต่ไม้คอนี่คุณยายสิบ่ดึงเพราะว่าช่วงกิ่งเพิ่นมันสั้นถ้าโน้มลงมามันจะหักเนาะอันนี้มันหักหลายกิ่งแล้วจ้ะอันนี้ก็หัก อันนี้ก็ก็หักอีกกิ่งนี่เพราะว่าคุณยายโน้มลงมาแหงกิ่งเพิ่นยังสั้นๆอยู่เพิ่นก็เลยหัก มันบ่มีความยืดหยุ่นนะคะ เมื่อเกี่ยวเสร็จแล้ว อันนี้คุณยายสิใช้มือดึงเอา เกี่ยวเสร็จแล้วก็เกาะไว้นี่แหละจ้าไม้เกาะของคุณยายมามือหลังก็ใส่ได้อีกจ้าบ่ได้แล้วได้ค่ะเพื่อนๆยังอีกง่านึงพุ่นนะอยู่ไกลไกลเพิ่นเบเข้าไปทางในหัวเฮือนง่านั้นอีกจ้ะคุณยายก็สิโน้มมาจังซี่ล่ะ
โน้มมาจังซี่แล้วก็เด็ดจังซี่นะคะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน
ใส่นอ งานนี้อยู่ใส่นอสิบ่ฮักซะบ่ เอ้ย ไม้สั้นสั้นเกินไป
เรียบร้อยค่ะ ตื่นมื้อเช้า กระต่าน้อยหอยศอก เก็บผลผลิตทางการเกษตรที่เจ้าของปลูกเองนี่แหละจ้ะ